ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเปิดกิจกรรมวันคล้ายวันก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชน และมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินประจำปี 2563 ครับ วันที่ 6 ตุลาคมเวลา 10 นาฬิกา ณ ศาลาหลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองหนองคาย นายประเสริฐลือชาธนานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายคนใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันคล้ายวันก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชนประจำปี 2563 และมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดิน นายไพโรจน์ โสภาพรพัฒนาการจังหวัดหนองคายกล่าวว่าวันที่ 1 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชนซึ่งปีนี้ครบรอบ 58 ปี สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคายจึงได้จัดกิจกรรมวันก่อตั้งกรมการพัฒนาชุมชนประจำปี 2563 และมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินขึ้นโดยคัดเลือกกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนในระดับจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้มอบรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนกลุ่มองค์กรชุมชนและศูนย์ประสานงานชุมชนระดับตำบลดีเด่นระดับจังหวัดที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนในระดับจังหวัดเพื่อให้ผู้นำชุมชนเกิดความภาคภูมิใจและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามรอยเบื้องพระยุคลบาทโดยมอบรางวัลโล่พระราชทานต่อเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งผู้นำกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดได้แก่ผู้นำชุมชนดีเด่นบ้านจับไม้หมู่ที่ 3 ตำบลเฝ้าไร่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคาย จากนั้นได้จัดงานมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินประจำปี 2563 เพื่อมอบโล่รางวัลและเพื่อเชิดชูเกียรติให้แก่ผู้ดำเนินกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด โล่รางวัลสิงห์ทองกระทรวงมหาดไทยจำนวน 5 รางวัล มอบใบประกาศเกียรติคุณและของที่ระลึกแก่ข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการดีเด่นประจำปี 2563 จำนวน 2 คน มอบใบประกาศเกียรติบัตรแก่ข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการดีเด่นประจำปี 2563 จำนวน 3 คน มอบรางวัลเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประจำปี 2563 ประเภทครัวเรือนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีต้นแบบด้านการปลูกผักสวนครัว ประเภทคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเทศบาลต้นแบบด้านการปลูกผักสวนครัว มอบรางวัลการจัดทำคลิปวิดีโอการปลูกผักสวนครัวต้นแบบ มอบรางวัลผลงานกิจกรรม 5 สสำนักงานน่าอยู่ทำงานให้สนุกมีความสุขและภาคภูมิใจ มอบรางวัลข้าราชการดีเด่นที่ยึดหลักธรรมาภิบาลในการดำเนินชีวิตตามแนวทางพอเพียง วินัยสุจริตจิตอาสา ประจำปี 2563 และมอบรางวัลผู้เชี่ยวชาญด้านทุนชุมชนดีเด่น ประจำปี 2563 ครับ
พัฒนาการจังหวัดหนองคายนะครับ ผู้อำนวยการกลุ่มฝ่าย ทุกท่านท่านพัฒนาการ ท่านผู้มีเกียรติ ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ตั้งใจ ท่านพัฒนาการ ก็ไปบอกว่า อยากให้มาด้วยกันไปโล ไม่มีเวลาคงต้องหาเวลาท่านจังหวัด เป็นน้องฮักคนหนึ่ง บุญมันสิหนีบ่มงกันหนีผมมาอยู่หนองคายผมเองนำมาอยู่จังใด ผมติดขอกลับอุดร คือสิมันบินเครื่องแห้งโพทางอีสานมันก็อีกแบบหนึ่งพอไปอยู่ต่างถิ่นที่จังหวัดตราดมันเหมือนคนไกลบ้าน หรือจะว่าไปอีกแบบ